สวัสดีค่ะพบกับ channel ของกายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีสกุชี่บัฟเฟิลมารีวิวนะ ก็คือยังไม่ได้รีวิวจริงๆจังๆสักทีนะ บัฟเฟิลนะคะ get ปะ ก็คือตอนนี้นะคะ ก็ปกติก็ถ่ายกล้องหน้าตลอดเลยนะ แต่ตอนนี้นะคะ เราถ่ายกล้องกล้อง กล้องหน้านะคะ นี่นะคะ ให้ดูแอบนะคะ อันนี้สี สี ร้อยยี่สิบห้า ไม่โฟกัสช่างเถอะ นี่นะ เป็นสกุชี่บัฟเฟิลนะคะ ก็ ดูเหมือนจะใหญ่ๆนะ แต่ก็ยังใช้ในมืออยู่เลยนะ นิ่ม slow มาก อันนี้ก็ กลิ่นมีนะคะกลิ่นก็ก็ถือว่าไม่มีกลิ่น แต่กลิ่นมีอยู่นะกลิ่นเหมือนคล้ายๆกลิ่นฮอทดอกอะ กลิ่นฮอทดอก แต่โฟกไม่เข้า เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ นี่นะคะเรายังไม่บอกกลิ่นนะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตำหนินะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมีอะไรบ้างค่ะตำหนินะก็จะมีนี่นะคะ นี่นะคะแปะเลยแล้วก็ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคือตรงตอนนี้ก็ เยอะ เยอะพอสมควรนะนี่ก็มี นิดนึงตรงนี้ก็ แปะไปแล้วนะคะ คือเยอะมากเป็นบัฟเฟิล เยอะกว่าจมูกเลย ข้างในนะคะก็เหมือนจะเป็นน้ำยา หรือฟองน้ำอ่ะ นี่ก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆก็ให้เดานะว่ามันคือฟองน้ำหรือว่า น้ำยานะ แต่เราคิดว่าน้ำยา เราคิดว่าฟองน้ำมากกว่า เอ้ย เราคิดว่าน้ำยามากกว่า ถ้าฟองน้ำมันน่าจะตัดไม่ละเอียดขนาดนี้อ่ะ แล้วก็นิ่ม สโลว์ด้วย เป็นบัฟเฟิลนะคะสกุชี่บัฟเฟิลหรือถ้าเรียกตามตลาดนัดก็เรียกว่าขนมรังผึ้งเนาะ I got the play เราถ้าเราเขียนชื่อคลิปนะคะเราขอเขียนว่ารีวิวสกุชี่ขนมรังผึ้งนะ หรือเรียกง่ายๆว่าบัฟเฟิลนั่นเอง บัฟเฟิลนะคะ ในฝรั่งเขาจะเรียกว่าบัฟเฟิล แบบในโลตัสอะพวกเนี้ย พวกห้างๆอะใหญ่ๆอะเขาจะเรียกว่าบัฟเฟิลแต่ถ้าตามตลาดนัดนะคะเขาก็จะเรียกว่าขนมรังผึ้งนะ ตามตลาดนัดนะนี้ไม่ใหญ่มาก ว้าว <gasps> ใส่ยากใส่เย็นจริงเลย เดี๋ยวเรามาใส่กันค่ะ นี่นะวิธีใส่ก็ใส่เข้าไปเลย มันเป็นถุงใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีปากถุง เราก็ต้องใส่เข้าไป นี่ ง่ายเวอร์ ค่ะวันนี้นะคะก็สถานที่ถ่ายทำก็อยู่บนห้องนะ ก็ไม่ใช่บนห้องสิในห้องนะคะก็คือว่าเรานะคะก็ไม่รู้นะว่าจะได้รีวิวโรงเรียนเมื่อไหร่นะ ก็น่าจะเป็นไปเอ่อ ไม่รู้นะคะเพราะว่าโรงเรียนก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะปิดวันศุกร์นี้นะคะแล้วก็วันจันทร์นะก็ไป วันจันทร์นะคะวันจันทร์นะนี่แผล เป็นแผลนะ ได้แผลมาดูสิแผลนะคะ เลือดมันตกยางในเราไม่อยากบีบนะมันเจ็บมากก็เวลาอาจจะบีบนะแล้วก็บีบได้ตามปกติแต่เราต้องทนเจ็บอะ ก็ง่ายๆนะ ถ้าบีบแบบนี้มันก็บีบได้แต่ถ้าบีบอย่างเงี้ยก็คือต้องทนเจ็บเพราะมันมีแรงกดแล้วมันไปโดนแผลนะคะนี่แผลนะ แผลนะคะก็ มันไม่ใช่แผลเฉลยนะมันคือน้ำแดงน้ำแดงมันเปื้อนเวลากินน้ำแดงมากินน้ำหวานมา รกมากๆเลยนะห้องของเรานะคะ ค่ะ เอ่อ ก็เคยรีวิวห้องไปแล้วนี่แสงไฟนะนี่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  ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดทีวีนะคะกลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะ เอ้ย ตั้งกล้องยากเย็นมาก โอเค สกุชี่บัฟเฟอร์ นิ่มสโลนะครับ ค่ะ part หน้านะคะเราจะมาทำกิจกรรมอันนี้นะซึ่งทุกคนไม่เคยทำนะคะเป็นสกุชี่สีฟ้านะเราก็ต้องเลือกสกุชี่สีฟ้าทั้งหมดที่เรามีนะคะถ้ามีสีสีฟ้าเนี่ยจะมีไม่ก็เออเราไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราก็นึกอีกทีนึงนะแต่คิดไว้แล้วแหละว่าต้องมีสีฟ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบายเจอกัน part หน้าค่ะ